บางทีแบบ ไม่ไหวละหยุด ปิดคอมแล้วก็ขับรถไปวิ่ง ปัญปัญหาไม่ได้แก้นะฮะเอาไปวิ่งก่อนวิ่งเสร็จเออปัญหามันก็เล็กลงนะหมายถึงว่ามันรู้สึกว่าแก้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็อันนี้ก็จริงนะจากประสบการณ์ตัวเองก็ทำแบบนั้นเหมือนกันคืออาจจะไม่ได้ถึงขั้นกลับไปวิ่งหรือทำอะไรแต่มันแค่ทิ้งช่วงเวลาตรงนั้นไปก่อนแล้วก็ย้ายที่มันไป
ใช่ ฮะ ใช่ครับ
แทบเป็นคนที่ส่งพลังงานดีๆให้กับคนอื่นอะพอถึงวันหนึ่งที่เราดาวลงหรือใจเรามันยมมากอะไรเงี้ยมีวิธีในการ ฟื้นใจตัวเองหรือเอาพลังนั้นกลับมาให้ตัวเองยังไงอะ
อืมผมผมถ้าเกิดว่าเป็นไปได้อะผมจะพยายามออกจากสภาวะตรงนั้นก่อนเช่นสมมติว่าเรากำลังเครียดเรื่องงานอยู่มากๆแล้วแบบคิดอะไรก็ไม่ออกปัญหาเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยก็จะออกจากตรงนั้นไปก่อนไปหาอะไรทำอย่างอื่นก่อน
ค่ะ อืม
ที่ทำให้เราอะ
คือชิฟโฟกัสตรงนั้นไปก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมชอบทำเช่นผมชอบไปออนเซ็น
อืม อุ้ยเหมือนกันเลย
<laughs> เออฮะก็ไปออนเซ็นแล้วก็แบบ
เออเออ
อ่ะชั่วโมงครึ่งเนี้ยเราจะไม่เห็นมือถือเราจะไม่อะไรเลยฉันจะอยู่แต่อ่างน้ำร้อนน้ำเย็นนี่แหละแล้วก็เราก็จะทำอยู่กับตัวเอง
อ่า อ่า
ออกมามันก็ก็ดีขึ้นใช่ฮะ
เบานะ มันเบาขึ้น
หรือบางทีเนี่ยผมเอ่อใกล้ๆออฟฟิศผมเนี่ยมันจะมีกกทสนามกีฬาหัวหมากครับมันก็จะมีที่วิ่งใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
บางทีแบบ ไม่ไหวละ หยุด ปิดคอมแล้วก็ขับรถไปวิ่ง ปัญปัญหาไม่ได้แก้นะฮะเอาไปวิ่งก่อนวิ่งเสร็จเออปัญหามันก็เล็กลงนะหมายถึงว่ามันรู้สึกว่าแก้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็อันนี้ก็จริงนะจากประสบการณ์ตัวเองก็ทำแบบนั้นเหมือนกันคืออาจจะไม่ได้ถึงขั้นกลับไปวิ่งหรือทำอะไรแต่มันแค่ทิ้งช่วงเวลาตรงนั้นไปก่อนแล้วก็ย้ายที่มันไป
ใช่ ฮะ ใช่ครับ
แต่ของแอนแอนจะมีบางอันที่แบบว่าเวลาที่สมมติมันเครียดตรงหน้าเลยอะ คือแอนจะเป็นจะเรียกอะไรเดียแอนทำในลักษณะที่มันเหมือนแบบมองสิ่งตรงหน้าไม่ให้ meaning อะไรกับมันเลยอะ
อืม
คือคืออันนี้หมายว่าบางทีเราหนีกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้อะไรเงี้ยก็โอเคแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงมันแล้วมันก็จะคลามลงไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม